พี่น้องครับวันนี้เป็น ตอนที่ เราจะพบกับคำสั่ง จะพบกับสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำและพระองค์ต้องการ ไม่ต้องการให้เราทำเนี่ยเยอะมากนะครับ ในเช้าวันนี้ขอให้พี่น้องได้สังเกตดูนะว่ามีคำสั่งใดที่พี่น้องรู้สึกแปลกใจมีคำสั่งใดที่คิดว่าทำได้คำสั่งใดที่รู้สึกว่าทำไม่ได้นะลองอ่านแล้วก็เช็คแล้วก็ จดไว้จำไว้นะครับพี่น้องครับถ้าหากว่าชีวิตของเราเป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะบางคนอาจจะไม่มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีนะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยทำงานไม่ถูกต้องเราสั่งให้มัน ทำงานแต่ว่ามันไม่ทำงานนะเราจะรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็บางที พี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องมีรถใช่ไหมฮะใครที่ขับรถได้ถ้าหากว่าเรา เบรกแต่ว่ารถมันไม่หยุดนะมันยังไปต่อเรารู้สึกอย่างไรนะเรา บังคับพวงมาลัยให้มันไปทางขวาแต่รถไปทางซ้ายหรือเราต้องการให้มันไปตรงๆมันชิงซ้ายชิงขวาเรารู้สึกอย่างไรนะครับเราจะมาดูด้วยกันนะหากว่า พระคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรง บอกกับเราให้เราทำและไม่ให้ทำแต่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าจะ มีความรู้สึกอย่างไรนะครับขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะเป็น ประชากรของพระองค์ที่เชื่อฟังเอเมนไหมครับนะ อ่านดูแล้วก็มีคำสั่งใดบ้าง จดไว้แล้วก็ บันทึกแล้วก็เขียนลงไปว่าเราจะเชื่อฟังอย่างไรนะครับข้อที่1นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบ ของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิต ในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเราและประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องบูชา ขออภัยให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาที่ทรงโปรดปรานแด่พระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราเป็นประชากรที่สมกับเป็นลูกของพระเจ้า ลูกของพระเจ้าสมควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับข้อที่3แต่การล่วงประเวณีการโสโครกทุกอย่างและการละโมบนั้นแม้แต่จะเอ่ยถึงในท่ามกลางพวกท่านก็อย่าเลย จะได้สมกับ ที่เป็นพวกธรรมิกชน พี่น้องครับ ในเรื่องของการล่วงประเวณีการโสโครกลามกความละโมบความโลภทั้งหลายไม่มีแม้แต่จะคิดนะไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ไม่ต้องไป คิดถึงการกระทำนะแม้แต่คิดก็ไม่มีนะครับและการ พูดลามก การพูดเล่นไม่เป็นเรื่อง หรือการพูดหยาบโลนก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่จงขอบพระคุณดีกว่า พระเจ้าต้องการให้เรา พูด ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณซึ่งกันและกันพูดในสิ่งที่ดี นะการพูดหยาบโลนการพูดลามกอะไรต่างๆเหล่านี้จะไม่มีอยู่ในประชากรของพระองค์ไม่ต้องการให้เราเป็นคนที่มีถ้อยคำแบบนั้นข้อที่5นะครับขอจงรู้ ชัดถึงเรื่องนี้ว่าทุกคนที่ล่วงประเวณีหรือทำการโสโครกหรือ ที่ละโมบ ซึ่งก็คือ คนนับถือรูปเคารพจะไม่มีมรดกในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้า พี่น้องครับ การในสมัยนั้นการ ถวายบูชารูปเคารพ เทพีที่พวกเขา ในสมัยนั้นเขานับถือกันเนี่ยเขาจะมีเรื่องของโสเภณีชายโสเภณีหญิงในพิธีเหล่านั้นด้วยนะฮะการล่วงประเวณีกับโสเภณีเหล่านี้เป็นการนมัสการรูปเคารพ ขอพระเจ้านำเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในเวลานี้นะการที่เรา ไปให้ความสำคัญกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากกว่าพระเจ้าก็ถือว่าเป็นการ นมัสการหรือให้สิ่งเหล่านั้นเป็นรูปเคารพ นะแทนพระเจ้าของเรานะ ข้อที่6เป็นต้นไปนะลูกของความสว่างดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ นะอย่าให้ใครล่อลวงท่านทั้งหลายด้วยคำพูดที่เหลวไหลเพราะสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้พระพิโรธของพระเจ้า จึงมาถึงพวกที่ไม่เชื่อฟัง พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนไม่เชื่อฟัง พระเจ้าไม่ต้องการให้เราไปฟังคำพูดที่หลอกลวงเหลวไหลของโลกของ คำสอนเท็จคำสอนที่ไม่ถูกต้อง ของเนื้อหนังพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นเช่นนั้นแต่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่เชื่อฟัง เหมือนกับเราใช้ รถยนต์ของเราหรืออุปกรณ์ของเราหรือเราใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆใน บ้านของเราที่มันทำงานอย่างถูกต้องเราไม่ต้องการให้การทำงานของสิ่งที่เราใช้เนี่ยนะมันทำงานผิดพลาดถูกไหมครับนะพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราพระองค์ต้องการให้เราเป็นคนที่เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ข้อที่7นะเพราะฉะนั้นอย่ามีส่วนร่วมกับเขาทั้งหลาย เพราะเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็น ความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างคนของความสว่าง เมื่อก่อนเราไม่รู้เราไม่เข้าใจ เราจึงดำเนินชีวิตผิดที่ผิดทางคำพูดคำจาความคิดของเราก็เป็นไปตามโลกหรือความ ตามเนื้อหนังตามอำเภอใจของเราแต่ในเวลานี้เรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัยเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่ดีงามอะไรคือเป็นสิ่งที่พระเจ้าประสงค์อะไรคือเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเรารู้แล้ว เราจะไม่ดำเนิน นะในความมืดอีกต่อไปเราจะดำเนินในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้นี่ถูกต้องทางนี้ใช่เราจะเดินเอเมนนะครับ ในความสว่างเนาะข้อที่9เพราะว่าผลของความสว่างคือทุกอย่างที่เป็นความดี ความชอบธรรมและความจริง อะไรที่เป็นความดี แต่เดิมสิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งที่เป็นตามอำเภอใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นๆมีผลกระทบต่อชีวิตของเขาแต่เราก็มักจะทำโดยไม่รู้สึกอะไรแต่เมื่อเรามาถึงความสว่างเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้ว ทุกอย่างที่เป็นความดีที่แต่เดิมเราไม่อยากจะทำตอนนี้เราอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างนั้น เจริญขึ้นนะ ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เราทำความชอบธรรมความถูกต้องเป็นธรรมชาติเป็นชีวิตใหม่ เป็น ชีวิตที่เป็นวิถีชีวิตของเราเราขอบพระคุณพระเจ้าความจริง นะยอมรับความจริงยอมรับสิ่งที่มาจากพระคำของพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินไปเอเมนนะครับข้อที่10นะครับจงค้นดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่พอพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่ามีส่วนในกิจการของความมืดที่ไร้ผลแต่จงเปิดเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่า จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดหรือกิจการของความมืดจะไปอยู่ในพื้นที่สีเทาๆเราจะเปิดเผยแล้วก็ พูดความจริงออกไปถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไขนะทิ้งกลับใจอยู่ในทางของพระเจ้า นะ ข้อที่12เพราะว่าแม้แต่จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นที่พวกเขาทำอย่างลับๆก็ยังเป็นเรื่องน่าละอาย แต่ทุกๆสิ่งที่ ได้รับการเปิดเผยโดยความสว่างก็ปรากฏให้เห็น เพราะว่าทุกๆที่ขออภัยทุกๆสิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็เป็นความสว่างดังนั้น จึงมีคำกล่าวว่าคนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้นและจง เป็นขึ้นจากตายแล้วพระคริสต์จงส่องสว่างแก่ท่าน พี่น้องครับ พระเจ้าต้องการให้เราตื่นจากหลับ นะเป็นคนที่ เช้าแล้วสว่างแล้วเราก็ดำเนินชีวิตในความสว่างนะคนที่ยังหลับไหลยังไม่ตื่นก็คือคนที่ยังอยู่ในความมืดอยู่ในความผิดความบาปอยู่ในวิสัยเดิมอยู่ขอพระเจ้านำเรานะครับ ข้อที่15เพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้ เหมือนคนมีปัญญา พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา พี่น้องครับความคิดของเราคำพูดการกระทำของเรา ต้องแสดงออกมาถึง พระสติปัญญาของพระเจ้าในพระวจนะคำของพระองค์ในพระคัมภีร์ ความคิดของเราจะต้องเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าความคิดลบๆความคิดแย่ๆความคิดที่ทำให้ท้อทำให้ทุกข์ใจทำความคิดที่นำเราไปสู่คำพูดการกระทำที่ออกไปจากทางของพระเจ้าจะไม่อยู่ในสมองจะไม่อยู่ในความคิดของเราแต่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญามีปัญญาในการจัดการแก้ไขกับสิ่งที่มาล่อลวงเรามาพาเราให้หลงไป นะคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างจะไม่ถูกหลอกง่ายจะไม่ถูกชักนำได้ง่ายจะรู้และเข้าใจถึงเหตุผลจะรู้และเข้าใจถึง จุดมุ่งหมายจะรู้ว่าอะไรเป็นเหยื่อล่อของซาตานวิญญาณชั่วและจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จะตอบสนองอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของการล่อลวงทั้งหลายและจะมีสติในการดำเนินชีวิตจะมีสติในการตัดสินใจจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกที่ใช่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาคนที่มีสติปัญญาชีวิตของเขาจะก้าวหน้าแล้วก็จะไปต่อ นะจะถูกยกระดับแล้วก็ รู้และเข้าใจสิ่งต่างๆจะไม่ซ้ำชั้นนะจะไม่เจอกับปัญหาเดิมๆครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่กับที่แบบนั้นคนที่มีสติปัญญาจะถ่อมใจแล้วก็ฟัง จะเป็นคนที่ เรียนรู้ไวจะเป็นคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนี่คือคนที่มีสติปัญญาพระเจ้าไม่ต้องการให้เราย่ำอยู่กับที่พระเจ้าไม่ต้องการให้เรา ไม่รับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขพระเจ้าต้องการให้เราดีขึ้น ดีขึ้นไปสู่ ความบริบูรณ์ของพระเยซูคริสต์ ไปสู่มาตรฐานของพระองค์ ไปสู่การมีพระลักษณะของพระองค์ ในชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์พระเจ้าต้องการให้เราเป็นลูกของความสว่างแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาในเวลานี้เราพิจารณาตัวของเราเองว่าเรามีสติปัญญาในการใช้ชีวิตแค่ไหนอย่างไร ไม่ว่าเราจะอยู่ระดับไหนจากนี้ไปเราจะมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตมากขึ้นเอเมนนะครับ จงใช้โอกาส ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย นะครับทุก เวลาในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่ชั่วร้ายเราจะฉวยโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ นำชีวิตเนี่ยไปสู่อีกระดับหนึ่งเราจะฉวยโอกาสในการประกาศข่าวประเสริฐเราจะฉวยโอกาสในการทำดีเราจะฉวยโอกาสในการบอกกับคนอื่นให้ออกมาจากความมืดมาสู่ความสว่างเราจะใช้โอกาสทุกโอกาสเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะใช้โอกาสทุกโอกาสเพื่อที่จะนำคน ที่ อยู่ในความเลวร้ายอยู่ในสิ่งชั่วร้ายเนี่ยได้หลุดพ้นแล้วก็ออกมาจากตรงนั้นมาอยู่ในทางของพระเจ้า เราจะไม่ทิ้งโอกาสเราจะไม่เพิกเฉยต่อโอกาสเราจะใช้โอกาสเราจะ ฉวยโอกาสทุกโอกาสนะครับข้อที่17เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างเป็นคนเขลาเนาะ อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์เราจะทำตาม ข้อที่18และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ พี่น้องครับ พระเจ้าประสงค์ให้เรา อยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณ ชีวิตของเรานะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณแล้วก็ให้พระวิญญาณของพระองค์เนี่ยครอบครองแล้วก็นำเรา อย่าให้เป็น สิ่งมึนเมา นะอย่าให้เป็น สิ่งที่เป็นของโลกทำให้เรา ถูกครอบครองแล้วก็ชักนำไปตามวิถีของโลก แต่พระเจ้าต้องการให้เราได้รับการทรงนำหรือยอมให้ชีวิตเนี่ยเป็นไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อที่19จงประสายกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและ เพลงฝ่ายจิตวิญญาณคือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่านถวาย องค์พระผู้เป็นเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าว่าบทเพลงที่พระเจ้าทรง ประทานให้กับเรา เยอะแยะมากมายเลยนะเรานมัสการและสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราได้เห็นให้เราได้ พบนะเป็นสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆอยู่ทุกวันนะเราขอบพระคุณพระเจ้าและใช้ถ้อยคำเหล่านี้ คำสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยนะพูดนะออกไปนะครับ นะ บอกกับคนรอบข้างสื่อกับคนรอบข้างข้อที่20จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับเรามีเรื่องที่จะต้องขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยเยอะมากๆกันครับ นั้นจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีทุกสิ่งไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เรา ชื่นชอบพอใจหรือเป็นสิ่งที่เรา ไม่โอเคด้วยแต่พระเจ้าให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็จงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้น ข้อที่21จงยอมเชื่อฟังกันและกันเนื่องด้วยความยำเกรงพระคริสต์พี่น้องครับเราจะไม่เป็นคนที่ ดื้อดึงนะเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังนะแต่จะเชื่อฟังกันและกันคนหนึ่งคนใดนะพูดแล้วก็เตือนเราก็จะถ่อมตัวลงแล้วก็ฟังแล้วก็มาคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะ ใช้ในการใช้ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับพี่น้องครับในข้อที่22เป็น คำสั่งที่เกี่ยวกับคู่สมรสสามีภรรยานะครับใครที่มีคู่สมรสให้อ่านแล้วก็ตั้งใจที่จะเชื่อฟังนะครับใครที่ยังไม่มีคู่สมรสในอนาคตท่านจะมีคู่สมรส ก็ขอให้ท่านได้ เรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะทำตามนะครับ ส่วนภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีของตนเหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้าบอกกับภรรยาว่าเชื่อฟังสามี เหมือนกับฟัง องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์โดยพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ให้สามีให้เกียรติสามีนะเชื่อฟังสามีเหมือนคือให้สามีเป็นผู้นำครอบครัวให้สามีเป็น ปุโรหิตประจำบ้านเป็นศีรษะเป็นผู้ดูแลนะให้เกียรติขนาดนั้นนะ ในพระธรรมของพระเจ้าให้เราได้เห็นว่าสามีเป็นเหมือนนะ ที่ พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นศีรษะของคริสตจักรเป็น ผู้ควบคุมผู้ สูงสุดนะพระผู้ช่วยให้รอดของคริสตจักรนะ24นะครับคริสตจักรยอมเชื่อฟัง พระคริสต์อย่างไรภรรยาก็ควรยอมเชื่อฟังสามีทุกประการอย่างนั้นพี่น้องครับนี่คือภรรยาทุกท่านนะต้องเชื่อฟังนะผู้ที่อนาคตจะเป็นภรรยาทุกท่านต้อง เอาพระคำของพระเจ้าตอนนี้มา เป็น บรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของท่านนะครับแล้วภรรยาขออภัยส่วนสามีนะครับ ก็จงรักภรรยาของตนเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เพื่อจะทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์โดยการชำระด้วยน้ำและพระวจนะ เพื่อพระองค์จะได้คริสตจักรที่มีศักดิ์ศรีไม่มีด่างพร้อยริ้วรอยหรือมลทินใดๆเลยแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ ในทำนองเดียวกันสามีต้องรักภรรยาของตนเหมือนรักร่างกายของตัวเองคนที่รักภรรยา ต้อง ของตัวเองก็รักตัวเองด้วย สามีต้องรักภรรยาเหมือนพระเยซูคริสต์รักคริสตจักรพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อได้คริสตจักรมา พระองค์ทรงรักคริสตจักรอย่างไรสามีก็ต้องรักคริสตจักรอย่างนั้นด้วย พระเจ้าต้องการให้สามีรักแล้วก็ดูแล ภรรยาของตัวเองเหมือนดูแลร่างกายของตัวเองนั่นเองนะครับพี่น้องครับ สามีทั้งหลายขอให้ท่านรักภรรยาของท่านนะครับอย่างเต็มที่แล้วก็ปกป้องดูแลอย่าให้มีริ้วรอยด่างพร้อยต้องให้เธอนั้นอยู่ในการปกป้องอยู่ในการดูแลอย่างปลอดภัยแล้วก็ ไม่ให้มี มลทินใดๆเลยนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าสั่งเราฉะนั้นคู่สมรสทุกคู่จะต้องยึดแล้วก็ นำเอาพระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตข้อที่ 29 เพราะว่าไม่มีใครเกลียดชังกายของตนเอง มีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอมเหมือนที่พระคริสต์ทรงทำแก่คริสตจักร เพราะว่าเราเป็นอวัยวะของพระกายของพระองค์ข้อที่31เพราะเหตุนี้เองผู้ชายจะละบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ความล้ำลึกในเรื่องนี้สำคัญและข้าพเจ้าเข้าใจว่าหมายถึงพระคริสต์และคริสตจักรอย่างไรก็ดีพวกท่านแต่ละคนจงรักภรรยาของตนเหมือนรักตนเองและภรรยาก็จงยำเกรงสามี สามีภรรยาเชื่อฟังกันและกันให้เกียรติกันและกันรักกันและกันนะครับนี่คือคำสั่งที่พระเยซูคริสต์ได้สั่งพวกเรานะพระคำของพระองค์บอกกับเรามีคำสั่งเยอะแยะมากมายในพระคำของพระเจ้าบทนี้พี่น้องเอาไปอ่านแล้วก็ทบทวนใคร่ครวญแล้วก็เอาไปใช้ทำตามจริงๆนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า ถามว่า จะเชื่อฟังทำตามคำสั่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะ มีเยอะมากเราจะเชื่อฟังทำตามคำสั่งเหล่านี้ได้อย่างไรพี่น้องครับ โดยกำลังเรี่ยวแรงอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เรามีข้อจำกัดเราไม่สามารถที่จะเชื่อฟังทำตามได้ทั้งหมดเราไม่อาจที่จะเข้าใจได้ทุกเรื่อง เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมย้ำทุกครั้งว่าเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองชีวิตของเรา ควบคุม ให้ ชีวิตของเราเนี่ยเป็นของพระองค์เราสามารถที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามคำสั่งเหล่านี้ได้ทุกประการฉะนั้นตื่นขึ้นมาอธิษฐานต่อพระเจ้าถ่อมตัวลง มอบชีวิตความคิดร่างกายคำพูดทุกอย่าง ของเราเนี่ยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราแล้วก็อ่านพระคำของพระองค์แล้วก็อธิษฐานต่อพระองค์ขอพึ่งพระองค์แล้วท่านจะเข้าใจว่าการเชื่อฟังโดยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเนี่ยเป็นอย่างไร นะข้อที่2นะจะใช้ชีวิตสมรสเป็นไปตามพระคัมภีร์ตอนนี้ได้อย่างไรก็เช่นเดียวกันนะครับหลายครั้งที่เจอกับปัญหา การใช้ชีวิตสมรสเนี่ยก็เนื่องด้วยแต่ละฝ่ายก็ใช้ข้อจำกัดของตัวเองใช้กำลังที่ไม่เพียงพอของตัวเองพยายามที่จะทำด้วยกำลังของตัวเองหลายครั้งก็ถูกล่อลวงแล้วก็ทำให้ เป็นกลาย ทำตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นทุกครั้งที่ เจอกับปัญหาอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้พระคำของพระองค์ ตอนนี้เนี่ยมา เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตคู่ของเรานะครับพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะอย่างที่สุดนะเราก็จะสามารถที่จะเป็นสามีแล้วก็เป็นภรรยาได้ อย่าง ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้า จะดำเนินชีวิตให้สมกับลูกแห่ง ความสว่างนะขออภัยนะเขียนผิดไปได้อย่างไรนะครับ ลูกของความสว่างพระเจ้าต้องการให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา เราต้องพึ่งพระเจ้าทุกเช้าเราเข้ามาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอกับการล่อลวงอะไร เราจะต้องพึ่งสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตอย่าง ดีที่สุดถูกต้องที่สุดไม่ผิดพลาดเสียเวลาน้อยที่สุดนะเพื่อที่จะไปต่อเพื่อที่จะไปสู่ จุดที่พระเจ้าประสงค์ให้เราไป เราไม่สามารถที่จะใช้สติปัญญาอันจำกัดของ มนุษย์เราเนี่ยนะเป็น บรรทัดฐานการตัดสินใจของเราในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราเราต้องพึ่งพระเจ้าพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว การเป็นลูกของความสว่างเราสามารถที่จะทำได้ เราจะมีความสุขแล้วก็จะมีความชื่นชมยินดีเราจะมีความมั่นใจและไม่รู้สึก กระวนกระวายวิตกกังวลกับอนาคตที่เรากำลังก้าวไปเพราะเรามั่นใจว่า เราดำเนินชีวิต อย่างถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าอนาคตจะไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องครับข้อที่4นะชวนพี่น้องคิดนะเราจะแบ่งปันกับคนรอบข้างให้มาเป็นลูกของความสว่างได้อย่างไร คนจำนวนมากยังวนเวียนอยู่กับที่แล้วก็เผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากในชีวิตคู่ก็ดีในชีวิตส่วนตัวก็ดีนะครับ ดำเนินชีวิตอย่างไม่มีสติปัญญา เราต้องการที่จะให้ พี่น้องเหล่านี้ได้มาอยู่ในทางของพระเจ้าในความสว่างสิ่งแรกผมย้ำประจำเสมอนะก็คือเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ทำตามคำสั่งอยู่ในความสว่าง เป็นอันดับแรกก่อนถ้าชีวิตของเรายังวนเวียนแล้วก็ยังอยู่ในความมืดเราไม่สามารถที่จะนำคนไป มาร่วมในความสว่างหรือเป็นลูกของความสว่างได้อย่างแน่นอนฉะนั้นเราจะต้องสำแดงชีวิตของการเป็นลูกของความสว่างเป็นอันดับแรกก่อนแล้วเราถึงจะบอกกับคนรอบข้างว่าการเป็นลูกของความสว่างเนี่ยมันมีสันติสุขมันมีความชื่นชมยินดี และเราก็บอกกับเขาพี่น้องครับการเป็นลูกของความสว่างก็คือการมีชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็เชิญชวนคนอื่นมาดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ สุดท้ายเราอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้และก็อะไรคือสิ่งที่เรา จะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะอธิษฐานต่อพระเจ้าเวลานี้ด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงข้อคิดในการใช้ชีวิตให้กับพวกเรา พระบิดาเจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะควบคุมแล้วก็นำพาชีวิตของเราครอบครองชีวิตของเรา ให้สามารถทำตามคำสั่งของพระองค์ทุกประการทุกข้อ ทุกเรื่องพระองค์เจ้าค่ะเราไม่ต้องการดำเนินชีวิตอย่างไร้สติปัญญาเราไม่ต้องการดำเนินชีวิตอย่างคนโง่เขลาเราต้องการให้ชีวิตของเราดำเนินอย่างมีสติปัญญาทุกก้าวเดินทุกการตัดสินใจที่เราต้องการ เราไม่ต้องการให้ผิดพลาดเลยพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเรา อธิษฐานทูลต่อพระองค์มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป